คนร้ายเนี่ยกระหน่ำยิงรองปลัดอบต.เขาตูมเลยนะครับ ก็เสียชีวิตคาที่หลังจากที่มีปากเสียงกัน โดยเหตุการณ์นี้ได้รับแจ้งบอกว่าช่วงประมาณบ่าย 3:30มีปืนเนี่ยมีการใช้ปืนเนี่ยยิงกันที่บริเวณถนนวงเวียน3ซอยนุกูลกิจพัฒนา1ตำบลสะเตงอำเภอเมืองจังหวัดยะลาโดยที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างพบผู้เสียชีวิตนอนจมกองเลือดอยู่นะครับภายในบริเวณโครงการของบ้านที่กำลังก่อสร้างทราบชื่อต่อมาคือนายอับดุลลาเตะ จะปะกียาอายุ 48 เป็นรองปลัดอบต.เขาตูมจังหวัดปัตตานีในตำแหน่งนะฮะแล้วก็ยังมีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างบ้านในพื้นที่โดยมือถือปืนพกสั้นขนาด 9 มม.ใกล้กันพบปลอกกระสุนปืนขนาด 9 มม.กว่า 10 นัดกระจายเกลื่อนพื้นที่จากการสอบสวนในเบื้องต้น คนงานก่อสร้างเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าผู้ตายได้เดินทางมาตรวจงานซึ่งมีคนงานกำลังก่อสร้างจู่ๆได้มีคนร้ายเดินเข้ามาพูดคุยก่อนจะมีปากเสียงกันจากนั้นเนี่ยคนร้ายใช้ปืนขนาด 9 มม.กระหน่ำยิงผู้ตายจนกระทั่งหมดแม็กทำให้นายอับดุลลาเตะเนี่ยล้มลงจนกระทั่งเสียชีวิตคนร้ายก็หลบหนีไปอย่างรวดเร็วนะครับเบื้องต้นทางตำรวจได้มีการสอบพยานในที่เกิดเหตุรวบรวมหลักฐานแล้วก็ติดตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีนะครับเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นการขัดแย้งผลประโยชน์เกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวแต่ก็ยังไม่ตัดทิ้งเรื่องของการสร้างสถานการณ์ในพื้นที่ครับ
ครับ